อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายมีด ตอง9 V7 นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ใช้มีดตอง9 V7 นะครับ ตามีดนะครับ จะพอดีนะครับไม่ใหญ่นะครับ ใบมีดนะครับจะไม่ใหญ่เกินนะครับ แล้วเวลากรีดนะครับนี่คือต้นยางแก่แล้วนะครับ อายุมันประมาณ20 ปีนะครับประมาณนี้ มันกรีดได้ทั้งยางอ่อนยางแก่นะครับ และเปลือกมันก็มีความหนานะครับดูนะครับกับร่องมีดนะครับ เกือบจะเต็มหูมีดเลยนะครับ ถ่ายให้เห็น ชัดๆเลยนะครับว่ามัน เห็นไหมครับ มันจะเกือบจะเต็มร่องมีดเลยนะครับ ตอนที่ผมกรีดมาผมจะกรีดนะครับ เนี่ยครับ ความเอียงจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะพอดีเลยนะครับแต่ ถ้าเป็นตอง9 V6 V6 นะครับ มันจะซอยมาไม่ได้นะครับมันจะติดนะครับติดฝั่งนี้เพราะว่าใบมีดมันยาวเกินมันจะดึงมาได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ FC ท่านใดที่ได้รับมีดไปแล้วนะครับ ผมจะแต่งให้นะครับเป็นตากบอย่างนี้นะครับ ตากบอย่างที่ท่านได้รับนะครับแล้วมันจะกดเปลือกนะครับกดเปลือก เยอะนะครับ มันจะดึงไม่ค่อยเดินนะครับ เพราะว่าท่านผู้ชม พี่น้องชาวสวนยางหลายๆท่านจะสุ่มคมเข้ามาทางด้านในนะครับแล้วมันเวลา ดึงมานะครับเวลาดึงเวลาซอยมันจะ ซอยง่ายดึงนะครับดึงง่าย แต่ยางมันจะไม่ค่อยออกนะครับ แล้วเดือยนะครับ เดือยมีดนะครับอย่าให้ยาวนะครับให้สั้นๆนะครับเป็นปุ่มสั้นๆก็พอนะครับ ถ้ายาวใหญ่ยังไงก็เดิน ซอยไม่เดินนะครับเพราะว่ามันจะติด นะครับเดือยมันจะปักเข้าไปในหน้ายางนะครับ ก็ ให้แก้ไขนะครับ แต่งให้เดือยมันเล็กลงนะครับ แล้วก็ เอาหินนะครับหิน ที่ใช้ลับนะครับรูปคมนะครับรูปคม รูป ไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวจะกรีดไม่เข้านะครับ แล้วก็ที่เดือยนะครับก็ลูบไปนะครับลูบพอเอียงๆนะครับ แล้วก็กลับมา รับทางด้านในนะครับ แล้วก็ทางด้านนอกทางด้านหูนะครับ รูปที่เดือยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดให้ดูนะครับ คือมีดตองเก้ามันจะซอย ได้ง่ายกว่า ตองเก้า V7 มันจะซอยง่ายกว่า V6 นะครับ แล้วมันจะเข้าร่องนะครับเข้าร่องที่มัน ลุ่มครับเปลือกมันลุ่มเข้าไปทางด้านในนะครับเปลือกมันยุบเข้าไปทางด้านในมันก็ สามารถเลี้ยวเข้าไปได้นะครับ มันไม่เหมือนกับ V6 นะครับ V6 มันเลี้ยวเข้าไปไม่ได้นะครับ คือ มีดมันใหญ่เกินนะครับด้ามมันก็ยาวเวลาซอยมันจะหนักนะครับ ยังไงมันก็ซอยไม่เดินนะครับ ก็ท่านผู้ชมที่สั่งมีดนะครับ ก็ พิจารณากันให้ดีนะครับเดี๋ยวก็ส่ง Messenger เข้ามาใหม่นะครับ ท่านที่ยังไม่ได้รับมีดนะครับ เพราะว่าผมพูดตรงๆเลยนะครับผม ไม่อยากจะแนะนำเลยนะครับมีดตองเก้า V6 นะครับผมอยากให้ ใช้ V7 มากกว่านะครับ วันที่ผมไปซื้อมาก็ ผมก็บอกเจ้าของร้านแล้วว่า เอา V7 นะครับ เขาก็บอกว่าเอามา ลองดู ผมก็เลยเอามานะครับ ตามถนัดผมคือนะครับ ยังไงก็ V7 ดีกว่าแน่นอน เดี๋ยวผมจะกรีดให้ดูอีกนะครับ ต้นนี้นะครับหน้ามันต่ำนะครับ กรีดได้อย่างนี้นะครับ เอาไปเดี๋ยวไปนะครับไปดูต้น นี้ดีกว่า นะครับนี่คือต้นยางพารานะครับเป็นต้นยางพารา เป็นพันธุ์พื้นบ้านดังเดิมนะครับ ดูนะครับ เปลือกมันจะหนานะครับ เปลือกมันจะหนา ต้นนี้ไม่ได้ซื้อ พันธุ์ยางมานะครับ ต้นนี้เป็นพันธุ์พื้นบ้านเลยนะครับ ผมเอาเมล็ดมันมาปลูกไว้ เห็นไหมครับ เปลือกยางจะแข็งเปลือกยางจะ หนา มันก็กรีดง่ายครับมีดตองเก้า V7 นะครับ ถ้าท่านผู้ชมใช้ V7 กรีดยังไงก็กรีดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไป ทำต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้หน้าสูงนะครับ อันนี้ ต้นมันเปียกต้องกรีดเส้นให้สักหน่อย เพราะว่าเมื่อวานฝนตก มากรีดวันนี้ตอนกลางวันนะครับตอน7 โมงแล้วนะครับ เห็นไหมครับ หน้าสูงมันก็จะกรีดเสมอ หน้าต่ำมันก็กรีดง่ายนะครับจะโค้งจะลุ่ม จะนูนยังไงนะครับ ผมยังหนักใจเลยนะครับคนที่สั่งวี มีตรง9 V 6นะครับ ผมกลัวว่าจะกรีดไม่ได้นะครับ ก็เป็นจริงอย่างที่ผม พูดนั่นนะครับว่ายังไงก็กรีดไม่ได้ มันต้องกรีดไปแต่งไปนะครับมีดตอง9 V6 นะครับเพราะว่า ยังไงมันก็ดึงไม่เดินนะครับยิ่งเดือยมันยาวมันก็จะ กรีดมือเดียวมันก็กรีดได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ยาวแล้วก็มันไม่ใหญ่นะครับ ยิ่งหน้าสูงๆอย่างนี้นะครับจะกรีดลำบากนะครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นโอกาสที่จะบาดจะถึงเนื้อไม้ มันจะมีสูงนะครับ แต่มีดตอง9 V7 มันจะคุมง่ายกว่านะครับ ข้างบนนะครับมีด ที่รอยบาดนะครับ มีด ปลางูเห่าวันก่อนนะครับ พอดีพี่ชายว่าคมคมคมผมเลยลองนะครับตอนนี้ตั้งไปแล้ว ไม่เอา ยังไงก็ตอง9ดีกว่านะครับ คือผมพูดตามความรู้สึกผมเลยนะครับ ตามความ ชำนาญนะครับ ความรู้ที่มีอยู่นะครับ จากประสบการณ์นะครับ นี่ก็เป็นต้น ยางพาราพันธุ์พื้นบ้านเลยนะครับ พันธุ์พื้นบ้าน ก็จะออก พอประมาณนะครับ นี่นะครับ มันจะ เป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีแผลบาดนะครับ เพราะว่า มีดมันตามีดนะครับ มันใหญ่เกินนะครับ มีดตอง 9 v 6 ตามันจะใหญ่เท่าๆกับ มีดตรางูเห่านะครับนี่ มันจะเสมอนะครับ มันจะกินเสมอกว่านะครับ มันจะซอย ง่ายกว่าด้วยนะครับ เห็นไหมครับ น้ำยางมันจะไหลเร็ว เดี๋ยวไปตามมาครับ ท่านผู้ชมนะครับ ชาวสวนยางนะครับ ควรจะพกมีดด้วยไปสวนยางนะครับ อันนี้ต้อง แต่งเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อวาน ต้นยังเปียกยังชื้นอยู่ ตายาง ผมว่าทำไมมันแข็งมองไม่เห็น นี่คือผลเสียของต้นที่หน้าเราเปิดหน้าสูงนะครับต้นนี้ เลยนะครับเลยหัว มันจะมีแผลบาดอยู่นะครับ แต่ว่าแผลมันจะติดสนิทเร็วนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ยางที่ ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ กับ ที่ไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ มันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ ต้นมัน ทำไมขนาดต้นมันไม่เท่ากัน ยางปลูกพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวไปต้นข้างหน้านะครับ ครับนี่คือต้นยาง ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับจับให้ดูว่ามัน กี่จับนะครับ นี่ครับผมจะจับให้ดูเลยนะครับ ไปถ่ายให้เห็นนิ้ว หนึ่ง สอง สามนะครับสาม ห้าจับ นะครับ นี่เดี๋ยว เอาจาก ตรงนี้เลยดีกว่านะ เอาใหม่นะครับท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม มาฝั่งนี้ สี่ สี่คืบกว่านะครับ สี่จับกว่านะครับ แล้วผมมาพามาดูต้นที่ ปลูกพร้อมกันนะครับ นี่ ผมจะ คืบ ให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ สามจับกว่าเองนะครับ เมื่อกี้ผมวัดจากตรงนี้นะครับนี่ แค่สามจับกว่านะครับ ยังไม่ถึงสามจับครึ่งเลยนะครับ สามคืบครึ่งหรือว่าสามจับครึ่งนะครับ นี่คือยางที่ใส่ปุ๋ย แล้วก็ ฝั่งนู้นนะครับยางไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับต้นมัน ทำไมมันแตกต่างกันครับ ก็คือผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดกรีดมานะครับทิ้งไปเลย ก็อาศัยตัดหญ้านะครับ แล้วหญ้ามัน ย่อยสลาย นะครับมันก็เป็นปุ๋ย อินทรีย์วัตถุนะครับ ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับเปลือกจะนิ่มนะครับไม่แข็ง ตอนเปิดกรีดใหม่ๆนะครับเปลือกจะแข็งมากเลย นะครับ เห็นไหมครับ ตั้งมีดมันก็จะตั้งเสมอนะครับนี่รอย คนที่กรีดสวนข้างๆนะครับที่ผมพาไปดูต้นยางเมื่อกี้เขามา ลองกรีดนะครับ2 วันนะครับก็ตั้งไม่เสมอนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ